ทุกคนดูสิ่งนี้สิครับผม มันเป็นรอกนะครับที่เราสั่งมาจากLazada นะครับผม ซึ่งออมก็รีวิวไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับมันนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอารอกไปเซอร์ไพรส์ปื้มกันนะครับ แล้วก็ จะให้ปื้มแบบรีวิวเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการเซอร์ไพรส์ของพี่ออมเนี่ยนะครับ ก็คือจะ เอากล่องเนี่ยไปวางไว้ข้างบ้านพี่ปื้มนะครับ ก็พี่ออมก็จะเซอร์ไพรส์พี่ปื้ม เนื่องจากที่ว่าพี่ปื้มอ่ะเวลาเราไปบ้านเขาเมื่อไหร่ก็ เขาก็ต้อนรับเราอย่างดีนะครับผมบางทีไปกินข้าวบ้านเขาบ้างก็มีนะครับผมก็ เซอร์ไพรส์มันสักหน่อยนะ คือรู้จักกันมานานแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่เคยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอากล่องไปวางไว้ข้างบ้านแล้วก็บอกว่า ปื้มมีอย่างบุ้งมาวางข้างบ้านนี่เนี่ยก็มาพอแล้วจะช่วยกันแกะนะครับพอเป็นรอกแล้วก็จะดูว่าเขาจะ react ยังไงครับผม ปื้ม รอกไอ้อย่างบุ้งเนี่ย บ่ใช่มีไอ้อย่างบุ้งมาวางอยู่ข้างบ้านเนี่ยเป็นกล่องพัสดุเนี่ย เตะพอแล้ว
ยังวะ
เตะพอเตะพอ
คือ เฮ้ย
คัตเตอร์มาเตะนะครับทุกคน ปื้มแกะดู
ลองมีดกันได้ครับ
ใช้มีดกระวังกันด้วยนะครับทุกคน ให้ปื้มแกะนะครับ มันคืออะไรครับทุกคน
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
คุณไหมคุณไหม
คุ้นอ่ะ
คุณ
เหมือนที่อยากได้
วันนี้อยากได้ด้วย
คุ้น เฮ้ยรอก
เอ้ย
อู้แถมนี้ได้ครับทุกคน โอ้
ก็เซอร์ไพรส์ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้คือพี่ออมรีวิวไม่เป็นครับเดี๋ยวจะให้พี่ปื้มรีวิวเอาเป็นไงเป็นไง โอ้ดู
โอ้เข้าใจมากเลยเพื่อน
ดีใจมากเลยทุกคนดูดิ
โอ้ นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวให้ปื้มเป็นคนรีวิวนะครับ
อันนี้เป็นรอกโอ้ยังดี
ซึ่งพี่ออมก็เพิ่งซื้อมานะครับผมจากLazada นะครับ
สปูนลื่นมากเลยครับผม โอ้ยอันนี้เป็นรอกของ อะไร <laughs> จำชื่อยี่ห้อ
ของอะไรนะทุกคนผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน ไม่ได้ออดีเหรอใช่ไหม ใช่นะครับผม ซึ่งแบรนด์เนี้ยมันก็ขายรอก นะครับผมมันก็มีแบรนด์อื่นด้วยนะแต่ว่าปื้มอยากได้แบบนี้พี่ออมก็เลยเลือกแบรนด์นี้มาให้นะครับผม รู้สึกว่ามันน่าจะดีนะ
มันใหญ่จับขนาดมือมากเลย
ก็หมุนซ้ายถนัดกันนะครับผม
นี่เราจะให้ ออมลองเลยนะครับผม อันใหม่นี่ไป
ไป เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผม เราจะมาเตรียมติดอุปกรณ์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวรอกที่ซื้อมากันนะอันนี้อันเก่านะครับผม
นี่ครับผม เราใช้งานเลย
ใช้งานมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็คือเขาแถมมาให้นะครับเป็น Rock Snap นะครับผม
ดีมาก
Rock Snap ก็คือน่าจะแบบตะขอเกี่ยวเหยื่ออะไรประมาณนี้นะครับผมใช่ไหมวะ
ใช่ใช่แบบเกี่ยวเหยื่อ เอาไว้เกี่ยวเหยื่อ
นะใช่มันบอกว่า Rock Snap นะครับผมนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะมาใส่กันก่อนเลยนะครับให้ปื้มรีวิววิธีใส่ด้วยแล้วกันมา เผื่อใครยังใช้ไม่เป็นนะครับผม
นี่
ใส่ยังไงรีวิว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวใส่คันหนึ่งเอาคันใหม่เลย
ใส่อีกคันหนึ่งนะครับผม คันใหม่นะครับเนี่ยที่เพิ่งซื้อมานะครับผมใช่ป่ะ
400 กว่าบาทครับผมใช่แล้วครับผม
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ
นี่ครับมี2คัน คันใหม่กับคันเก่าครับผม
เดี๋ยวจะให้ปื้มแบบลองรีวิวนะครับผมแล้วก็บอกความรู้สึกว่า
มันใช้งาน
มันใช้ดีไหมมันซื้อไหมควรจะซื้อไหม นะครับผม นี่
อุปกรณ์อันเก่ากันนะครับผม
นะครับผม
นี่รูปร่างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม
นี่นะครับ ส่วนวิธีใส่เนี่ย ก็คือมันจะมีตรงนี้เห็นไหมทุกคน ทุกคนรีวิววิธีใส่ให้หน่อย นะครับผม
ไอ้
คือเดี๋ยวถอดออกใหม่นะครับ
แกะเลย อันนี้เป็นคันชื่อคันเนี่ยรุ่นคันจะเป็น
ออดี
ออดี
ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็น Masterpiece นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ดังเหมือนกันนะ เนี่ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหม
นี่ครับ และนี่ครับผม
ครับผม นี่ให้เราเอาตรงนี้นะครับใส่ลงไป ให้ ตรงล็อกพอดีนะครับผม
แล้วก็กดหน่อยนะครับผม ถ้าไม่กดนี่หลุด
แล้วก็
ซื้อมาใหม่นี่
<laughs> ใช่นะครับผม แล้วก็บิดตรงนี้นะครับผมเน้นย้ำว่าต้องบิดให้แน่นนะครับ เพราะถ้าไม่แน่นเนี่ยมีโอกาสหลุดระหว่างการ ตกปลาได้นะครับผม
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นเราบิดให้มันแน่นนะครับเรา เนี่ยบิดให้แบบแน่นๆให้แบบหมุนต่อไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าบิดแน่นจนหมุนออกไม่ได้นะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือวิธีใส่นะครับ
ต่อไปเราจะใส่สายเข้ารอกครับผมมาดูกัน
ต่อไปเป็นการใส่สายนะครับ
โอเคนี่เป็นสาย EE นะครับผม
สายนะครับผม
ถัก8นะครับผมเพราะว่าคราวนั้นผมใช้ถัก4ปุ๊บสายขาดแล้วผมตีรอบเดียวขาด
นะครับก็เลยต้องใช้ที่มันหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ
แบบเหนียวแบบโคตรเหนียวอะครับ ต่อไป
มาเรามาใส่กันนะครับผม นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ก็ขอแบบขออภัยนะ
นี่ นี่ก็คือ
ใส่
ทำคนเดียวนะครับผม
สายผมมัดแล้วนะครับผมต่อไปเราจะเกลี่ยสาย เราจะเอาผ้าเราโอเคผมไม่มีนะ
ใช้เสื้อก็ได้นะครับทุกคน
ใช้เสื้อ ผม
ถ้าไม่เราถ้ามีก็ใช้นะถ้าไม่มีก็ไม่ใช้นะ
เจอแล้วครับ
เราจะใช้เสื้อก็ได้นะถ้าเป็นสถานการณ์ที่แบบไม่มีจริงแล้วขี้เกียจไปเอานะครับผม
จะให้สายมันแบบ นะครับผมอ่ะต่อไป เราจะใส่สายเข้าไปครับผม
หมุนเข้าไปนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็
ใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาไปอยู่เหมือนกันนะ
ต่อไปเราจะมา ต่อสายหน้ากันนะครับผม
ครับ
นี่เป็นสายเอ็นหนาๆหน่อยนะครับผม โอ้แล้วสายหายไปไหนนี่ อ๋อนี่ครับผม
นั่น นะทุกคนใช้เวลามากอยู่เหมือนกัน จิ้มออกมาตรงรูนี้นะครับ ถามว่าเอ้ยทำไมพี่ออมไม่จิ้มเองสายตาสั้นครับผม
โอเคนะครับ
ใส่แว่นไม่ได้เอาแว่นมาครับ
นี่ครับผมสายหน้าสายเอ็น
นะครับผม
สายเอ็นนะครับผม
นี่คือสายเอ็นนะครับ
เราจะเอาออกมาประมาณ ไหล่ของฝั่งผมนะครับผมฝั่งนี้ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณแขนหนึ่งช่วงแขนพอดีครับผม ในการต่อเลยนะครับผม เก็บกัน โอเคแล้วเก็บตรงไหนเนี่ย
เก็บนะครับผม
โอเคนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือสายนะครับผม
ต่อไปเราจะทำเป็นอย่างนี้นะครับผมสายหนึ่งสายเราม้วนเข้าหนึ่งรอบ เป็นลักษณะแบบนี้
นี่นะครับ
เราเปิดนะหรอกโอเคสาย PE นะครับผมเข้ามา สอดเข้าไปเลย
ตามนี้นะครับ
แล้วเราก็เดี๋ยวก่อน ใช้เวลา สายเข้า
เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ดึง
ดึงให้มันแน่นๆนะครับ นี่นะครับผม
ก็จะเป็นปมนะครับผมเป็นปมนี้เลยแน่นๆแบบ เหนียวๆเลยนะครับผม นี่ เราก็มีสายสองเส้นที่ล้ำออกมาเราก็ ตัดออกนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาสายสอดเข้าไปนะครับ ใน อีรูพวกนี้นะครับผม นะครับสองเส้นก็จะเป็นสาย
อย่าตัดผิดนะผมตัดผิดนี่ไปต่อใหม่นะ
N ให้ทุกคน ตัดออกครับ
ต่อไปเราจะมาสาย ใส่นี้นะครับผม
ใส่เจ้าตะขอนะครับทุกคน Rock Snap นะครับ
โอ้ร้านนี้คุ้มมากเขาแถมมาให้เยอะมากเลยนะครับผม โอเคมีกี่ตัวเนี่ย 7 8 9 10 11 12ตัวเลยนะ
9 10 11 12 12ตัวนะครับ คือ
ทางร้านเขาแถมมาแบบ
หมายความว่าเราซื้อรอกแถมตะขอใช่ไหมแต่รู้สึกเหมือนซื้อตะขอแถมรอกนะทุกคน
ต่อไป อันนี้เป็นแบบตะขอล็อกเหยื่อนะครับเหยื่อปลอม
นะครับผม
โอ้โห
แนะนำนะครับผมให้ใช้เหยื่อปลอมนะเพราะว่ามันใช้ได้หลายครั้งนะครับ
อุ๊ย
ถ้าใ
โคตรแน่น
ช้เหยื่อจริงมันดีกว่าก็จริงครับแต่ว่า
เหยื่อปลอมมันแบบ เขาเรียกว่าใช้
มันใช้ได้เรื่อยๆนะแนะนำให้ใช้เหยื่อปลอมนะครับ ใครที่ ต้องการจะเริ่มตกปลานะครับ
บางคนก็ตกเหยื่อสดเลยนะ
ให้เหยื่อสดก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะครับได้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ราคานะ มีราคานะค่อนข้างที่จะแพงนะเสียบเข้าไปนะครับผม
ไปเราจะมา เนี่ยคันครับผม
นี่ เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็เอาสายพวกนี้สอดเข้าไปในรูนะครับผม รูพวกนี้นะครับนี่สอดเข้าไป
จนสุดเลยนะครับผม โอเค
เรียบร้อยครับผม ตะขออะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะไป ทดลองกันนะครับผม
เอาฟูแล้วครับ <laughs> อะไรก็ฟู
ให้ทุกคนนะระวังมันฟู่ด้วยนะครับผม
ยังไม่ได้ไปตกกับฟูแล้วครับ
เวลาใช้รอกเบสเนี่ยใจเย็นนะครับรอกหยดน้ำเนี่ยนะ ต้องเป็นคนที่ใจเย็นจริงๆนะครับผมใจเย็นนะใจเย็น เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปตกกัน เดี๋ยวก่อนไปตกเนี่ยใส่ตะขอแล้วก็ไปเอาเหยื่อกันก่อนครับผม
ไม่ใช้ทีหลังของเก่า
เดี๋ยวจะมา ทดสอบกันก่อนเลยนะครับผม เจ้านี้นะครับ
ความรู้สึกคือมันเบามากเลยครับผม รอกกันเนี่ย คือแบบสุดยอดมาก มาขอบคุณเพื่อนผมด้วยถ้าผม ไม่ได้รอกนี่คือแบบโอ้โห
<laughs>
ตีมันชิวมากเลยครับ
ทุกคนไม่ฟูด้วยนะดูดิ ทำไมตอนใส่มันฟูวะ
ไม่รู้ <laughs> ผมลืมปรับคอน
นี่นะครับผม มาตรงนี้มาแค่ตรงนี้มันไม่มีปลาหรอกนะทุกคน เรามาแค่รีวิวเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวจะ
ให้ออมลองตี คัน
เดี๋ยวจะหาโอกาสนะครับทุกคนทำคลิปตกปลาให้แบบให้ได้ปลาจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจะหาโอกาสนะครับ เพราะว่าพี่ออมก็ไม่ค่อยได้มาหาเพื่อนบ่อยๆนะครับผม
นานๆมา
นะ ก็อันนี้คือความรู้สึกหลังใช้นะครับผมคือมันเบานะครับ เดี๋ยวพี่ออมจะลองตีดูนะครับผม
เราจะให้
หมุนกลับเข้ามาก่อน
หมุนเข้ามาครับ
แกะ
ปล่อยหมุนไปทางนี้ นี่นะครับผมนี่ให้ออมลองตี เหยื่อครับผม ให้ออมลองตีแล้วครับผม
หลุด
ความเลย กดแป๊บตรงกลางความเลย โอ้
ได้นะครับทุกคนดูดิสายมันแบบยาวมาก ตรงนี้เลย
มันฟูมากเลยนะ
โอ้ ไม่ฟูแล้วครับทุกคนเนี่ย
แก่เดี๋ยวไม่ฟูครับผมนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะลองตี
เห็นไหม
โอเค
รู้สึกหลังการใช้ของพี่ออมนะคือมันค่อนข้างที่จะ เบานะครับผมกว่าอันเก่านะวันนี้ก็เอาอันเก่ามาด้วยก็เอามาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับผม รู้สึกว่ามันเบานะครับแต่อันเก่ามันก็เบาเหมือนกันนั่นแหละอันนี้มันค่อนข้างที่จะหนักกว่าอันเก่านิดนึงแต่ว่ามันฟูยากกว่าอันเก่าอ่ะอันเก่ามันฟูง่ายกว่า นะครับผม แต่เมื่อกี้พี่ออมตีก็ฟูนะครับผม แต่ก็ นั่นแหละนะ ความรู้สึกก็ดีครับผม
จบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราเยอะๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ